คิดว่าไม่หาย ตายลูกเดียว เพราะว่ามันปวดมาก พอรู้ว่าเฉพาะทางเขาก็เลยตัดสินใจให้มาที่นี่เลย ค้าขายยกของหนักมาก ทำงานหนัก ตอนแรกก็ชามาก ชาก่อนแล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ถึง ถึงหลังเนี้ย ถึงกับเอวเลยอะ เรียกว่าเดินไม่ได้เลย ก็ไปรักษากายภาพมั่งอะไรมั่งเงี้ย ไปฝังเข็ม ทำมันทุกอย่างอะ ไม่ดีขึ้นเลย คิดว่าไม่หาย ตายลูกเดียว เพราะว่ามันปวดมาก ลุกนิดหน่อยก็ไม่ได้ นอนอย่างเดียว ก็ไม่รู้จะทำไง ลูกสาวเขาก็หาเซิร์ชดู พอรู้ว่าเฉพาะทางเขาก็เลยตัดสินใจให้มาที่นี่เลย มันก็ตายแล้วเกิดใหม่ เออ ดีขึ้นว่างี้ มันไม่เหมือนเก่า ธรรมดา นั่งก็ไม่ได้ต้องนอน แต่ตอนนี้ดูซิวันเดียวเงี้ย เราก็เดินได้อะไรได้ มาที่เนี่ยดี พอรักษาเฉพาะทาง แล้วมันจะไม่เจ็บ ไม่ปวดเหมือนกับที่เราเคยเป็นมา ดีมาก ดีจริงๆ ไม่ได้แกล้งพูด
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.